ครับ
ครับ สวัสดีครับเอ่อผมนายธเนศ ปราดปรีนะครับ เป็นผู้จัดการเกาะกลางโตนแพทองแคมปิ้งครับอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงครับผม อ่าเกาะกลางโตนแพทองแคมปิ้งเนี่ยคือเป็นเกาะที่อยู่กลางน้ำตกโตนแพทอง มีเนื้อที่รวมเนี่ยทั้งหมดประมาณ สามสิบ ไร่ แต่ว่าเป็นในส่วนของรีสอร์ทเนี่ยประมาณ ห้า ไร่ครับผมอ่าเปิดให้บริการเนี่ยอ่ามีห้องพัก มีลานกางเต็นท์แล้วก็ร้านอาหารนะครับ เปิดบริการตลอดทั้งปีทุกวัน ครับผมมีลูกค้าเข้ามาอ่าใช้บริการอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ในส่วนของการท่องเที่ยว อ่าในอำเภอศรีนครินทร์เนี่ยครับ ก็คือจะมีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นขับรถ เอ ที วี บ้านเขาครามอ่าทำพิซซ่าในสวนสี ให้อาหารกวางที่บ้านสวนกวาง คาเฟ่สวนลุงต้อย อ่ารีสอร์ทไร่หินปูนะครับ มีทั้งรีสอร์ทแล้วก็ลานกางเต็นท์แล้วก็ในส่วนของสวนลุงนวย ซึ่งเป็นอ่าสวนเกษตรผสมผสานเป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับอ่าตอนนี้เนี่ยสวนลุงนวยหลักๆ ก็จะเป็นโกโก้ ครับผมแล้วก็มีร้านกาแฟ อันดับต้นๆของจังหวัดพัทลุงก็คือร้านโอคล็อกคาเฟ่ครับอยู่ที่บ้านควนดินสอครับผม อ่า
ครับสำหรับที่นี่อ๋อที่นี่ก่อนว่าถ้าเราจะติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือจะมาพักได้ยังไงครับ
อ่าติดต่อได้สองช่องทางนะครับ
ครับ
ก็คืออ่าเพจ Facebook ชื่อเกาะกลางโตนแพทองแคมปิ้งอ่าแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง หก สอง ห้า สี่ ครับผม
ครับยินดีต้อนรับนะครับ
ครับยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ
เที่ยวได้ทั้งปีที่เกาะกลาง
เกาะโตนแพทองครับผม
ใช่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ